สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของ อารมณ์กับสุขภาพครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับผม หนึ่ง สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึก มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ยกตัวอย่างเช่น สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเรา ในแต่ละวันนะครับ อารมณ์ขำขัน อารมณ์สนุก อารมณ์ชื่นชม อารมณ์รัก อารมณ์ดีใจ อารมณ์สบายใจครับ อันนี้คือสภาวะและก็ความรู้สึกของอารมณ์ของแต่ละบุคคลครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อไปครับ มีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์หงุดหงิด มีอารมณ์เกลียด มีอารมณ์เครียด รู้สึกเสียใจ มีอารมณ์ก้าวร้าวครับ สองครับ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพ อารมณ์และความรู้สึกของแต่ละคนได้แสดงออกมานั้น มีทั้งอารมณ์ที่เป็นผลดีต่อสุขภาพ เช่น รัก ชื่นชม ดีใจ สนุก สบาย เป็นต้นครับ และอารมณ์ที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพ เช่นครับ อารมณ์โกรธ หงุดหงิด เกลียด กลัว เป็นต้นครับ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อสุขภาพดังนี้ครับ สภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพทางบวก ด้านร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพจิตแจ่มใส ร่าเริง เป็นที่รักใคร่ของทุกคน ต่อไปมาดูผลที่มีต่อสุขภาพทางลบครับ ร่างกายอ่อนแอ เช่น เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย สุขภาพจิตเสื่อม หม่นหมอง ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ครับ นี่คือ ผลที่มีต่อสุขภาพทางลบครับ ต่อไปครับ สภาวะทางอารมณ์ด้านบวก ก็คือมองโลกในแง่ดี และยอมรับในบางเรื่องว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่สบายใจควรหาวิธีผ่อนคลาย เช่น ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ หรือพูดคุยเพื่อนทำงานอดิเรก ที่ตนเองชอบ ให้กำลังใจตนเองครับ พัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง เช่น หมั่นพิจารณาเหตุการณ์ที่ผิดพลาดที่ผ่านมา แล้วให้ปรับปรุงแก้ไข ฝึกสมาธิให้จิตใจสงบ ไม่หวั่นไหวง่าย หากิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความร่าเริงให้กับตนเอง เช่น คุยกับเพื่อนด้วยเรื่องสนุกๆ แล้วก็อ่านหนังสือตลก สร้างความสนุกสนาน และกระตือรือร้น ให้กับตนเอง เช่นครับ ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบ ทำกิจกรรมที่ให้ประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ครับ อันนี้คือสภาวะอารมณ์ทางบวกครับ ต่อไปเป็นใบงานครับผม คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ดูข้อที่หนึ่งครับ จงยกตัวอย่างอารมณ์ที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพมาสามข้อครับ ให้นักเรียนตอบมาสามข้อครับผม ต่อไปข้อที่สองครับ จงบอกอารมณ์ด้านบวกของตนเองมาสามข้อเช่นเดียวกันครับ ตอบมาเหมือนกัน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคน ตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ